ไม่รอด ชาช่าโดนแบนยาว 4 ปี เหตุใช้สารกระตุ้น เอเอฟซี ลงโทษแบนชาช่า ห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลา 4 ปี หลังตรวจพบการใช้สารกระตุ้นในเกมแชมเปี้ยนลีก ชาช่า แจ็คสัน โคเอนโย อดีตนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด และสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ถูกสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือ เอเอฟซี สั่งลงโทษแบนเป็นเวลา 4 ปี หลังถูกตรวจพบว่าหัวหอกชาวบราซิลรายนี้ใช้สารกระตุ้นต้องห้ามในศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก 2020 รอบแบ่งกลุ่ม สมัยที่ค้าแข้งอยู่กับกวางซงมหาภัย สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด คณะกรรมการวินัยและจริยธรรมของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย เอเอฟซี มีมติสั่งห้ามอเวลิโน โคเอนโย แจ็คสัน นักเตะชาวบราซิลไม่ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล ซึ่งรวมถึงเกมระดับชาติ เกมภายในประเทศ เกมทีมชาติ อุ่นเครื่อง และเกมอย่างเป็นทางการทั้งหมด เป็นเวลา 4 ปี เนื่องจากละเมิดมาตรา 6 ของกฎการต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของ เอเอฟซี 2019 อเวลิโน โคเอนโย แจ็คสัน ถูกตัดสินว่ามีความผิดในการละเมิดกฎต่อต้านการใช้สารกระตุ้น หลังการทดสอบในการแข่งขันฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก 2020 รอบแบ่งกลุ่ม ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด และเมลเบิร์นวิกตอรี่ ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2020 สำหรับชาช่า โคเอนโย เป็นนักเตะในชุดคว้าแชมป์ไทยลีก 2017 กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยยิงไปได้ถึง 37 ประตู ในฤดูกาลดังกล่าว อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเจ้าตัวเป็นนักเตะไร้สังกัด หลังจากที่แยกทางกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปในช่วงจบเลกแรกของฤดูกาล 2020-2021 ที่ผ่านมา